เฮ้ย อะไรอะ รายงานตรวจสอบสภาพรถยนต์ โอ้โหห้าดาวเกรด A by One to Car Inspect โอ้โห สภาพเกรด A บวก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  นางฟ้าสมชื่อ Honda Civic เอฟ ดี Dog หรือ Civic นางฟ้าปี สองพันสิบ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม Minor Change เรียบร้อย รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วครับผมสำหรับคันนี้ สีดำเดิมจากโรงงานทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมเหตุผลที่ต้องทำสีให้ใหม่ทั้งคัน มีริ้วรอยนะครับ สีดำเป็นรอยง่าย เราจัดการอาบน้ำให้เลยนะครับผม แต่ body บอกเลยว่าสวยๆ บางๆ เดิมๆ ช่วงล่างเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว บูชต่างๆ ที่มีการเสื่อม จัดการเก็บให้แล้ว ยางเปลี่ยนใหม่เป็นยางปี ยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นจาก บี เอฟ Goodrich ใช้งานกันยาวๆได้เลย ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น โล สบายๆ เงาฉ่ำทั้งคันตาแตกแน่นอน สปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยเบาะกำมะหยี่เดิมเราไม่สนใจหรือทิ้งทั้งหมดทำหนังให้ใหม่หมดทั้งคัน เพื่อความเป็นสุขลักษณะดูแลง่าย ไม่มีเก็บฝุ่น ไม่มีเก็บเก็บไรฝุ่นแต่อย่างใดนะครับผม นะฮะพร้อมถอดซักถอดฟอกถอดสปานะครับผม พรมพื้นถอดออกมาซักหมด คันนี้มีพรมกระดุมตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังที่เราทำให้ใหม่ทั้งคันพวงมาลัยหุ้มหนังให้ใหม่นะครับอยู่ในสภาพที่ดีมีแอร์แบ็กมี multifunction จอติดให้ใหม่เป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผมทำให้เต็มแบบเต็มระบบนะฮะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด เอส ปี สองพันสิบ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโล ได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลย แล้วก็เช็คให้แล้วเป็นเลขไมล์แท้ๆ ไม่ต้องห่วง คิ้วรอบคันที่มีการเสื่อมที่คนชอบติว่าไอ้นี่เสื่อมไอ้นั่นเสื่อม จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ เบิกให้ใหม่ตรงรุ่นเรียบร้อย ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเบาะใหม่ๆสดๆซิงๆ ไม่เคยมีใครนั่งเลยนะครับ ที่เพิ่งหุ้มหนังมาใหม่นี้ ยังไม่เคยมีใครนั่งเลย สภาพสวยงามนะครับผมเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ สภาพสวยๆเลย ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆเหรียญบาทอยู่ครบ ไม่มีการกระแทกแต่อย่างใด แอโรกาดตรงรุ่นมีมาให้สำหรับแอโรกาดคือแผ่นรองท้ายมีมาให้นะครับนี่นะฮะผมอยู่ในสภาพที่ดียางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาครบ วิทยุเดิมให้ไปด้วยนะครับที่เราเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ไปให้ไปด้วยเลยนะครับผมรถคันนี้ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda และอย่างพวก B-Quik อยู่ทุกระยะ กล้องถอยหลังเรามีมาให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีกล้องถอยหลังเราก็ติดให้ลิงก์กับจอ Android เลยคันนี้เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมเป็น Minor Change เรียบร้อยกุญแจรีโมทมีมากุญแจสำรองมีมาด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกัน สตาร์ททีเดียวติดเลย โอ้โห แอร์เย็นมากๆเลยข้างนอกร้อนแต่ข้างในเย็นมาก คันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ ไฟหน้าใส่กิ๊กๆเห็นไหม ขัดให้เรียบร้อย สีสันเงาตาแตกเลยดูสะท้อนนี่สีสันเงาตาแตกเลยลงน้ำยาเคลือบแก้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสวยๆ งามๆ แท่นเครื่องแน่นๆนะครับผมเป็นเครื่อง i-VTEC พันแปดร้อย เดิมๆ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงเดิมๆ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนิมแต่อย่างใดครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้ามาดิสดชื่นเนาะ หอมจังเลย นี่นะครับกุญแจสำรองมีมาด้วย นี่ เป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็กุญแจรีโมทจอยดอยมี เล่มมีครบ report มีให้ นี่ คู่มือต่างๆนะประกันพงประกันภัย มีด้วย สองบวกเลยเหรอ สองบวก ครับ ครบทุกอย่าง นี่ ถอยหลังเออเห็นไหมกล้องชัดมากเลยเห็นไหมครับกล้องชัดนี่ แทนคงเครื่องไม่มีสั่นเลยขับขี่ดีครับผมใครที่อยากได้นะครับ ฟังมาถึงทุกวันถึงตรงนี้แล้วคิดว่า ราคาคงแพงน่าดูไม่แพงครับผม IZE USED CAR ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ขายรถคุณภาพเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะครับบอกเลยว่าแสนปลายๆเท่านั้นพี่ได้รถแบบที่น้องเก็บแบบนี้เก็บทุกจุดเก็บทุกรายละเอียดแบบนี้เอาไปใช้งานใช้งานแล้ว happy แน่นอนขอเพียงพี่มาดูยังไงก็จบผมบอกเลยว่าพี่มาดูยังไงก็จบมาดูไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดมาจำมาเราสไลด์ on ถึงหน้าบ้านตรวจสอบเช็คหน้าบ้านได้เลยให้เพื่อนให้ช่างรออยู่หน้าบ้านช่วยตรวจสอบช่วยเช็คเลยก็ได้ถ้าใครตรวจสอบไม่เป็นดูไม่เป็นเช็คไม่เป็นเรามีบริการตัวนี้เนี่ย One Two Car Inspection ออก report มาแล้วถ้าไม่เชื่อเอาตัวเนี้ยถือไปที่บริษัทเขาให้เขาดูให้อีกทีก็เป็นได้ครับผมไม่ได้ออกมาซี้ซั้วเขาไม่ใช่บอกว่ารถจะไม่ดีไม่เดินจะมาอ่ามาหัวกับเต็นท์ว่าเอ้ยรถออกมาออกให้ห้าดาวทุกคันไม่ใช่อย่างนั้นเขาก็มีจรรยาบรรณเขาก็ต้องเอาชื่อเสียงเขาเป็นประกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นคันนี้ตรวจสอบให้แล้วดีแน่นอนไม่ต้องห่วงใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเพเทเลอร์ขอขายเป็นเงินสดอย่างเดียวขออนุญาตไม่จัดไฟแนนซ์นะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณครับ